ดีค่ะตอนนี้ยตายอยู่ที่ที่ร้านปริ้นเสื้อนะคะร้านร้านสกรีนเสือผ้าค่ะพี่น้องสกรีนแก้วสกรีนนี่ยัง,งยะตาพามาเบิงค่ะว่ากระบ,บวนการเขาเฮ็ดจังไหนเพื่อพี่น้องสนใจสั่งค่ะอันนี้ยะตายอยู่นอเว่ด้วยจ้ะทรงได้ทัวร์นอเว์จ้ะไปเบิ้งกันจ้ะนี่เป็นสติกเกอร์ที่เราจะจะปริ้นลงลงลง,ลงไอ้นี่ลงเสือ้อ Ferdigproduktet pro, ferdig der. Å oh, ja. nå trykker jeg. Bruker papir papir. opp. Ja, det Det er ikke papir. Det er mm. vinyl. Mm. Mm. Så Hvor vi... lenge vi skal velte? 30 sekunder. sekunder. Ja. Så det er litt for for lite på maskinen å pipe วันนี้พามาดูร้านสกินเสื้อนะคะเสร็จแล้วรอให้มันเย็นเหรอเออเออเออดูข้าวตาออกสวีอรอรอให้มันเย็น ถึงจะดึงไอ้ต yeah, no. hmm. ัวที่เป็นเป็นกระดาษนะเป็นสติกเกอร์ออกอะไดรกลยังอุ่นดดูวิธีทำทำให้ก่นดีว้เรอเวสุ่มๆหมดแต่รมเอววเต้องระวัง นี่สวยอืมเลิศมีใครสนใจไหมคะอ๋ออัมโกกี้เป็นข้างหลังอนีจะเป็นอืมโอ้ย่ก็ได้พอท้ชายให้สวัสดีค่ะสวัสดีฮะสวัสดีไห้สวัสดีไห้อ๋อ แล้วก็สติเกเก,เกอร์แปะไว้วมิดโปกันซะมิดโปรแดงต้องเอาไว้ต้องเอาไว้ให้มันอยู่ครึ่งของแล้วนี่ตัวครึ่งอันนี้ต้องวางศูนย์ให้ดีนะตัอเอาไว้ <laughs> ม,มาดูอีกทีกระดาษ

เนี่ยดดยดเลยตัวส ja, like so? ีรัอันนียยีรักสีรัซี่รัสี่ร์เิมเลยัอีอหมมันตเไรที่พนเไม่ไม่ตัอเดต่างต่นี่เป็นแบบสมมอ้ลกีลารุ่นนี่เดี๋ยวเียวเราดูอันนี้ถ้ามันออกมามันจะสวยขนาดไหมอันนี้ลยใหญ่นิดส้อใช้ไื้ที่ Ja. 30 sekunder, altså. Ja. Samme er er det Det stort. Mm. Äh, fallskjerm. <laughs> tull. Det <laughs> <Det var>

Det blir litt ekstra trykk der. Men er 50 sekunder for mye eller for lite? 30, 30. Jeg snakka med Stian om det her i går, ja. og jeg, vi fant ut at uh, det er ikke nå holder å ha det på 30 sekunder. Det, det går bra med 40 sekunder òg. Ja. Men uh, det at kanskje temperaturen skulle ha vært et par grader opp. Ja. Hvis det er det. Ja. det, var 110, det var.

đúng nha, anh nói là đúng thế rồi, của đây, không có đâu, không có, cái gì, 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 cái นี่ตัวให้ต็งเต็มนีเลยใช่ไหมนี่เปนอัตราสวนที่ไม่เคยสังเกเที่เราเคยเาียนพอสั่งเยอะไปก็จะมีการส่งซ้ำาใครสนใจสั่งได้นะคะเนี่ยพามาดูถ้าใครจะทำเสื้อทีมเสื้อ Skal vi lage noen persillefrikkopper? Vi skal trykke ferdig. Hvis du har laget den til klubben? Nei, klubben den har jeg ikke fått ennå. Jo. Ikke ja. uh, i fil Så vei? Nå, må du ha den i fil for å bruke kopp også. Så kommer du av min side og kommer opp til bildene. Mm. Kanskje? Jo, oh, ser, warm, warm, ja, then, warm, det er temperatur som må gå opp her. Mm, uh, and uh, and noe, noe, det, det går tre minutt hver uh, trykk. Tre mm. minutter. Uh, men første gangen så må teller den uten at det er varmt nok. Mm. <tøkonom> 1นี่คืออุณหภูมิที่เราจะอุ่นแก้วก่อนประมาณนี้ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบองศาเซลเซียสทำได้ทีละสองใบใครจะสั่งแก้วสั่งลายอะไรยังไงสั่งได้เลยจ้ะ ันี้จะปริ้นแก้วนะคะปริ้นแก้วแล้ว่าต้องสั่งปร yeah. Yeah. Mm ิ้นออกมาใส่กระดาษค่อนอรสเปเชียลบพเด้อเดสเปเชียลต้องเอากระดาษที่มันจะเป็นสติกเกอร์นี่์เปอร์นี่ต้องปรใส่กระดาษนี่

สทำสนใจสั่งได้นะคะคนไหนีอยากทำแก้วทำทำแก้วทำเสื้อเป็นของที่ระลึกประมาณแบบหนึ่งเดียวในโลกในโลกหนึ่งเดียวในโลก <laughs> มีแค่ของชั้นอะไรเงี้ยสั่งไเด้วยจ้ะ<ๆ>เดี๋ยวจะพาไปดูทำแก้วนะคะ Được tin của tôi tin mama mhm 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 mhm

ได้แล้วมันก็จะปิ้นกลับหัวออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปแปะใส่แก้วไปใส่แก้วเสร็จมันก็จะออกมาเป็นตัวหนังสือที่มันเราไล่ที่เขาอ่านไหมพี่น้องคะ่ะอันเดียวกันนี่แบบนี้

ปักเราก็ทำนะใครอยากได้ส <sh so ั่งปักได้จ้ะเป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีเอฟเยอะๆทำเป็นของกำนันให้เอซก็ได้นะคะฝากเอซีก็ได้พี่น้องก็สวยดี อันนี้ปริ้นสติกเกอร์จ้ะพวกติดรถติดเนี่ยเสีนโอเอชิเนอกาโรนาวราจะอเป็นมากมลับหัวตัวหนังสือกับหัวกลับเขินนี่ตัดออก ตัดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้ตัดออกเป็นแผ่นค่ะพี่นงค่ะอีกกมอะไรชวอีกกหมดละอีกกมหมดอีกตวนี้ก็นไม่บัดเลยแม่นมาก อยจะทอูหนนอนี่จนงหนูจะบกเลยเฮ้ยดนี่ซ้อมแปะใส่ยังงี้เสอมิ่งอเพียร์ซ้อมลิงว่าจะตรงหรือเปล่าแล้วก็เเทปติดนี่นี่ เอาด้านที่เราปริ้นนะคะเอาด้านที่เราปริ้นแนบเข้าไปข้างใน so, นี่เอกไได้แล้วหนึ่ง <laughs> แก้วนี้ก็สั่งมาเป็นหลเป็นกล่องใหญ่ <laughs> นี่เล็งให้ตรง สวยสวยต้องใช้ฝีมือหน่อยนะ handmade handmade น <No> ้องอันี้ก็เอาแก้วใสโอ้เมื่อกี้วอร์มเครื่องใส่เงี้ยวางเข้าไปนี่ นี180 mm. oh, so ่งร <In> ้อยที่สัเกุนโอ้ใช้เวลานานเามนาทีเนี้ยสามนาทีสามนาทีใส่แล้วกุ๊บกับใช้เวลาสามนาทีจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันหมกทอออกแล้วออกแล้วร้อนมากใช้มือจับ รวมอืบทีกโหดินเฮยระอันนี้สติาของพิอีกแก h บ่อยไห t อย่อือันนี้อันนี้ไม่ร้อนแต่อันไ้หอ้โน่เพราะว่าด้านมันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะตอนที่เราสกรีนเราจับได้แต่ว่าอันนี้มันร้อนมากห้ามจับนี่ยด้านที่เป็นสติ๊กเกอร์ด้านที่เป็นอะไรเนี่ย อันนี้จับได้แต่ตรงเนี้ยห้ามจับปิดขาดต้องรอให้มันเย็นก่อนนี่ค่ะ <So now S 2> อันนี้จับได้โอ้ยรังสีความร้อนกมแดล้วมองตรนอแกะจ่ะให้เย็นก่อนแล<ะ>้วอันนี้เสร็จแนละ้วว้าชบุเอาก

อันนี้ทำตัวอย่างให้ถ่ายวิดีโอเวนแตลิดูรับเออแล้ววมโอเคอะไรวมอืออือ้ือสองนี่สวยงามประดามตาบอกละตาละสอง นี่ดูสิอะไรก็อนนกสวยพีชยังแต่มันร้อนอยู่นะคะทุกคนร้อนอยู่เด้อแต่ว่ามันก็ออกออกได้